สิ่งที่คุณต้องยอมรับให้ได้หลังจากการกินยาคุมฉุกเฉิน ข้อแรกเลยค่ะ โอกาสท้องสูงสุด 5% ถ้ากินภายใน 24 ชั่วโมงแรก ถ้าเกิดกินช้าไปกว่านั้นโอกาสท้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ข้อที่ 2 ค่ะ ความผิดปกติของประจำเดือน โดยอาจจะเป็นเวอร์ชั่นของหนูก็ได้ค่ะ ก็คือมีปริมาณเลือดออกมามาก เหมือนมีประจำเดือนเลย ภายใน 7 วันหลังจากที่กินยาคุมฉุกเฉินเข้าไป แต่บางคนก็อาจจะออกเป็นกระปิบกระปอย ก็คือมาน้อยๆ มานานๆ หรือบางคนโชคร้ายไปกว่านั้นก็คือเป็นตลอด ก็คือแบบ 1 เดือนเต็มที่มีเลือดออกกระปิบกระปอยตลอด หรือบางคนก็มีเมนเยอะออกมามากตลอด 7 วันก็มี อันเนี้ยแก้ไขอะไรไม่ได้ค่ะ เป็นผลมาจากการกินยาคุมฉุกเฉิน ซึ่งต้องรับสภาพ เรื่องที่ 3 ค่ะ เรื่องที่ 3 ที่ต้องยอมรับสภาพไม่ได้คือเมื่อไหร่เมนจะมาไม่รู้ อันนี้ตอบไม่ได้เลย แล้วแต่คน สิ่งเดียวที่จะตอบได้คือ 21 วันหลังจากการกินยาคุมฉุกเฉิน ต้องตรวจการตั้งครรภ์ ถ้าท้องคือท้อง ไม่ท้องคือไม่ท้องค่ะ คุณน้องฟ้าสวัสดีค่ะ ยากระตุ้นข้อฉีดเข้าทางเส้นเลือด